และมันไม่ใช่แค่เครื่อง พี ซี แม้แต่อุปกรณ์เชื่อมต่ออิเล็กทรอนิกส์ พี ซี ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ปลดคนไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยนะฮะท่านผู้ชมรู้จักแบรนด์นี้ไหมฮะ Cisco ประกาศตัดสินใจปลดพนักงานถึง สี่พันหนึ่งร้อย คน ผลพวงที่มาจากเศรษฐกิจไม่ดีและตลาด พี ซี ตกต่ำย่ำแย่ครับ Cisco Incorporation เนี่ยนะครับเป็นยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมผลิตอุปกรณ์เชื่อมต่อการสื่อสารในธุรกิจ ไอ ที นะครับแบรนด์ Cisco เนี่ยก็ถือว่าดังมากๆนะครับและเป็นแบรนด์ที่มีเขาเรียกว่า valuable ในตัวเองคือเคยถูกจัดอันดับให้เป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่โตคนอยากทำงานอย่างมากๆก็มีสาขาในประเทศไทยเรียกว่า Cisco System Thailand นี่นะครับ บริษัท Cisco Incorporation ที่สหรัฐอเมริกานั้นนะครับได้ประกาศแผนการลดค่าใช้จ่ายครั้งใหญ่เหมือนกันครับโดยตั้งเป้าจะปลดพนักงาน สี่พันหนึ่งร้อย คนอันนี้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่พันหนึ่งร้อย คนหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานทั่วโลกทั้งหมดเลยนะฮะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับยังเตรียมนะฮะที่จะมีการปิดสาขาปิดสำนักงานปิดหน่วยงานนะครับที่ไม่มีประสิทธิภาพในการสร้างเป้าหมายเป็นไปตามรายได้ของ Cisco นะสาเหตุที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับนายชัค โรบินซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Cisco Incorporation เนี่ยนะครับบอกว่าการที่ตัดสินใจที่จะต้องปลดพนักงานในคราวนี้เนี่ยนะครับ สายงานของ Cisco เองเขาคงมองแล้วครับว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะ ธุรกิจสินค้าประเภทเดิมก็เปลี่ยนไปแล้วพฤติกรรมและเทคโนโลยีก็ถือว่าเร็วกว่าที่คาดไปเยอะ ผลพวงที่กระทบอย่างหนักกับเรื่องของอุปกรณ์เชื่อมต่ออิเล็กทรอนิกส์และเครื่องคอมพิวเตอร์ก็คือการตกต่ำของวงการการผลิตและจัดส่ง พี ซี หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ เมื่ออย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่คุยกันก็คือบริษัทอะไรครับ เอช พี ใช่ไหมฮะปลดพนักงานถึง หกพัน คนภายใน สาม ปีข้างหน้า ทีนี้ชัค โรบินส์บอกเลยนะครับว่าเมื่อมีการปลดแล้วก็จะถือโอกาสนี้ปรับโครงสร้างของธุรกิจซิสโก้ไปเลยแต่เขาไม่ได้บอกครับว่าจะไปในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับแม้ว่าสิ่งที่เป็นจุดเก่งพื้นฐานของเขาก็คือการมีสินค้าอุปกรณ์เชื่อมต่อ โครงสร้างพื้นฐานของระบบอิเล็กทรอนิกส์เครื่อง พี ซี และทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในมือนี่นะครับแต่ว่าการปลดครั้งนี้ก็จะทำให้ แผนการปรับโครงสร้างธุรกิจใหม่ของเขาซึ่งใช้เงินสูงทีเดียวหกร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับก็คือว่า ซิสโก้เองก็ยอมรับว่าแม้ว่าจะมีการปลดพนักงานเป็นจำนวนมากอย่างนี้แต่ก็ใช่ว่าซิสโก้จะไม่จ้างงานเพิ่มแต่ว่ายังไม่ได้เป็นการที่เปิดเผยอย่างชัดเจนครับเชื่อว่าการจ้างงานเพิ่มของบริษัทซิสโก้ในสหรัฐอเมริกาหลังจากที่ลดต้นทุนของจำนวนพนักงานและระดับพนักงานที่มีกระบอกเงินเดือนเต็มสูบเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะเขาควรจะมองเห็นว่าการจ้างพนักงานใหม่จะต้องเป็นสเปคใหม่กับรูปแบบธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับทางด้านของ Cisco Incorporation นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เองก็เลยทำให้ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ Cisco ตัดสินใจจะเลือกแนวทางนี้ หนึ่งในลูกค้าสำคัญของทาง Cisco นั่นก็คืออะไรครับ เอช พี เห็นไหมมันเป็นผลพวงที่กระทบมาเรื่อยๆเลยนี่นะครับและเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อพื้นฐานแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าไอ้เจ้าสินค้าปลายทางเกิดขายไม่ดีเช่นสมาร์ทโฟนก็ขายไม่ดีแท็บเล็ตก็ขายไม่ดีนะฮะ พี ซี ก็ขายไม่ดีนะฮะยังไม่นับรวมอุปกรณ์เชื่อมต่อในสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ประเภทอื่นๆเช่นอาจจะเป็นกล่องอิเล็กทรอนิกส์อาจจะเป็นตัวตัดสวิตช์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีไปอีกเนี่ยนะครับมันก็จะรวมลงมาถึงตรงนี้ Cisco ซึ่งตอนนี้เผชิญปัญหาตรงนี้อย่างชนิดที่ เลือกไม่ได้จริงในที่สุดก็ต้องเลือกการปลดพนักงานเนี่ยนะครับเป็นเรื่องหลักสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับ